เตอร์ วีระเทพ ป้อมพันธุ์นะครับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับแล้วก็นักเตะนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับก็จริงๆแล้วตัวผมเนี่ยเริ่มเล่นฟุตซอลมาก่อนก็คือเป็นสนามเล็กนะครับแล้วก็ เราก็เล่นมาตลอดด้วยความที่เราเป็นคนจังหวัดนนท์ด้วยตอนนั้น จังหวัดนนท์เนี่ยเขาก็มีเหมือนลีกอาชีพก็คือฟุตซอลลีกนนท์ที่เขาเรียกกันนะครับเราก็ด้วยเราคนรอบข้างเราพี่ๆเราหลายๆคนเนี่ยก็เล่นฟุตซอลมาตลอดแล้วก็ จังหวัดนนท์เนี่ยฟุตซอลค่อนข้างที่จะ ดัง เราก็เลยเหมือนแบบ อยู่ในเมืองที่แบบว่ามีแต่ฟุตซอลเราก็เลยตามและทำให้เรารู้สึกว่าเกิดชอบก็เล่นตั้งแต่เด็กมา จนถึง มัธยมปลาย ซึ่ง ก่อนที่เราจะมาเล่นฟุตบอลเนี่ยเราก็ ช่วง ประถมเนี่ยเราก็เล่นที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นะครับแต่ก็ยังแบบไม่ได้จริงจังมากภาษาเด็กก็คือเหมือนเล่นบอลโรงเรียนที่อาจารย์ครูพละอาจารย์ที่โรงเรียนเขาส่งเราก็ไปแข่งบ้างแต่มาเริ่มเล่นฟุตซอลจริงๆจังเนี่ยต้องน่าจะเป็นช่วงม.ต้นที่เข้าโรงเรียนศรีบุญญานนท์เพราะว่าโรงเรียนศรีบุญญานนท์เนี่ยในจังหวัดนนท์เนี่ยก็คือก่อนที่ผมจะเข้าไปมีรุ่นพี่หลายๆคนเนี่ยเขาเล่นฟุตซอลแล้วก็ไปลีกอาชีพไปเล่นลีกฟุตซอลอาชีพเนี่ยมันก็ทำให้แบบ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเหมือนเดินรอยตามพี่เขาอะไรเงี้ยครับเราก็ได้เข้าไปศึกษาจนกระทั่ง ช่วงที่ จะเข้าม.ปลายตอนนั้นก็เป็นเหมือนแบบช่วงว่าเราจะต่อที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์หรือว่า เราจะไปโรงเรียนปทุมคาต้องบอกครับว่าช่วงม.3 เนี่ยอาจารย์สมชาติเนี่ยเหมือนของเป็นโค้ชที่โรงเรียนปทุมคาเหมือนเห็นฟอร์มเราและอยากได้เราไปเล่นให้ปทุมคาเงี้ยเราก็ได้ปรึกษาพ่อแล้วก็อาจารย์ที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์นะว่าแบบถ้าเราไปโอเคไหมว่าแบบเขาโอเคไหมเขาก็เห็นด้วยเพราะว่าโรงเรียนปทุมคาเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านกีฬาฟุตซอลฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ ก็สนับสนุนเราให้ไปแล้วเราก็แบบช่วงม.ปลายเราก็ได้ไปอยู่โรงเรียนปทุมคาครับ เราก็เล่นฟุตซอลมาตลอดเลยจนกระทั่ง เข้ามหาวิทยาลัยครับซึ่งตอนนั้น ผมก็สอบเข้าปกติเนี่ยแหละแต่ในโควต้านักกีฬาฟุตซอลนะครับของที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแต่ผมเข้าไม่ได้เนื่องด้วยเพราะว่าคะแนนผมไม่ถึง คือ มันจะมีแกดแพดประมาณสัก 4-5 ตัวเนี่ยครับแต่แบบว่าผมไปสอบไปแค่2ตัวอีก3ตัวแบบ เราไม่อยากรอช่วงบ่ายก็เลยกลับจนทำให้คะแนนเราไม่ถึงเกณฑ์ที่แบบโครงการฟุตซอลเขารับ ตอนนั้นก็เลยรอบแรกเราก็เลยไม่ผ่านครับจนรอบ2เนี่ย เราก็ตัดสินใจจะไปสมัครฟุตซอลอีกอะไรครับแต่เหมือนมีผู้ใหญ่ ที่ปทุมคาครับก็คือป๋าศักดิ์ แล้วก็ป๋าศักดิ์เนี่ยเขาก็คุยกับพี่เต็งพี่เต็งก็คือเป็นผู้จัดการทีมของจุฬาผู้จัดการทีมฟุตบอล เขาก็บอกว่าเราเนี่ยลองไปคัดฟุตบอลดูไหมเผื่อติดถ้าติดแล้วก็แบบก็อาจจะไปเล่นฟุตบอลเลยครับตอนนั้นก็คิดหนักครับเพราะว่า ด้วยสิ่งที่เราชอบอะคือฟุตซอลแต่ฟุตบอลเนี่ย มันก็คล้ายๆกับฟุตซอลเลยเล่นด้วยกันแต่มันหลายๆอย่างเราไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กความเคยชินมันก็แตกต่างครับจนกระทั่งเราก็ลองดูลองไปสมัครดูแล้วก็ ติดครับก็เลยต้องเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากฟุตซอลไปเป็นฟุตบอลครับช่วงแรกที่เข้าไปก็ ต้องเจอการบาดเจ็บไปพักไปประมาณเกือบปีหนึ่งด้วยกระดูก อาจจะเป็นด้วยจังหวะฟุตบอลด้วยความแข็งแรงของฟุตบอลและต่างๆครับมันทำให้เหมือนเราก็เป็นจังหวะไปปะทะกันนะครับทำให้แบบต้อง กระดูกข้อเท้าร้าวอะไรก็ต้องพักไปเกือบปีครับช่วงปีแรกก็ยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่แต่พอหลังจากหายบาดเจ็บแล้วก็ ปี2เนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วเล่นบอลมหาลัยเล่นรายการต่างๆของที่มหาลัยมีใช่ไหมครับแล้วก็ ทางจุฬาเนี่ยเขามีลีกอาชีพด้วยตอนนั้นน่าจะเป็นลีกT3 ครับน่าจะเรียกว่า T3 ครับก็คือจามจุรียูไนเต็ดตอนนั้นเราก็เหมือนเราแบบก็พอเล่นกับ ทีมมหาลัยได้แต่ยังไม่ได้เก่งมากอะไรมากครับก็ เหมือนโค้ชพี่อู๊ดครับสัจจาเขาก็ ดันเราขึ้นลีกอาชีพของทีมจุฬาครับตอนนั้นก็ได้มีโอกาสเริ่มได้เงินเดือนก้อนแรกครับก็ตอนนั้นก็ดีใจด้วยเรายังเรียนอยู่แล้วก็ แบบเป็นเหมือนเงินเดือนก้อนแรกที่เราแบบไม่ต้องขอพ่อแม่เลยครับก็ตอนนั้นครั้งแรกน่าจะได้ประมาณ 15,000 ครับก็ดีใจแล้วเราก็พยายามแบบ เราในใจเราคิดว่าเฮ้ยแบบเราอยากได้เงินเพิ่มอีกเราอยากได้เงินเยอะถ้าได้มากกว่านี้มันก็คงจะดีนะครับเราก็พยายามอัพตัวเองมาตลอดตลอดตลอดแล้วจนกระทั่งมาเมืองทองเนี่ยครับคือช่วงที่ปรับตัวน่าจะเป็นช่วงที่เข้ามหาวิทยาลัยเพราะว่าเราเปลี่ยนจากฟุตซอลมาฟุตบอลเนี่ยแรกๆเราก็ยังติดความเป็นฟุตซอลอยู่ก็คือแบบมองสั้นๆจ่ายสั้นๆอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยหลังๆก็คือทั้งพี่ๆที่จุฬาแล้วก็รวมถึงโค้ชพี่อู๊ดโค้ชต่างๆทีมงานเขาก็จะบอกว่าลองเปลี่ยนมุมมองดูลอง มองไป ไกลๆไหมปกติเราถ้าเป็นฟุตซอลเราจะมองเพื่อนใกล้ๆแล้วก็ส่งใกล้ๆลองมีบอลยาวบ้างลองโยนยาวบ้างลองส่งไกลๆบ้างเนี่ยครับมันตอนนั้นก็ทำเหมือนให้เราเรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยปรับค่อยปรับค่อยปรับมาเรื่อยๆก็มาช่วงแรกก็ยังเก่งอยู่เพราะว่าด้วยมีรุ่นพี่หลายคนทั้งพี่ตังพี่มุ้ย หลายๆคนที่แบบเป็นทีมชาติเป็นที่พี่ที่เป็นสตาร์ครับช่วงมาแรกๆก็ยังต้องปรับตัวเหมือนเราเข้าจุฬาแรกๆเลยครับเพราะว่าต้องเจอเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆต้องเจอฟุตบอลสไตล์ใหม่ๆต่างจากที่เราเคยเล่นมันทั้ง speed ฟุตบอลทั้งทักษะทั้งอะไรต่างๆคือมันเหมือนต้อง up level ขึ้นไปครับช่วงแรกๆมาเมืองทอง ก็ยังไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่ผมฝึกสอนอยู่ด้วยครับมัน เวลาซ้อมอาจจะดูแบบเหนื่อยๆไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราก็ต้องฝึกสอนตั้งแต่เช้าพอช่วงบ่ายก็ไปสอนทุกวันทุกวันเลยปีนึงเลยครับมันก็เลยอาจจะแบบเรายังไม่ได้รับโอกาสมากเท่าไหร่ แต่พอมาช่วงเข้าฤดูกาลที่2ที่ผมอยู่เนี่ยก็เริ่มได้รับโอกาสมากขึ้นแหละตอนนั้นน่าจะเป็นโค้ชกาม่าครับเหมือนด้วยทีมเราก็ต้องแบบมีแมตช์ rotation บ้างเปลี่ยนตัวบ้างแล้วแบบพอผมได้ โอกาสลงไปเงี้ยเราในส่วนของเราเราก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนผลงานออกมาดีครับเหมือนเขาก็เห็นเราแล้วโค้ชก็เริ่มมั่นใจในตัวเราแล้วว่าแบบเราสามารถเล่นได้ครับหลังจากนั้นก็คือได้เล่นมาตลอดเลยครับตอนนั้นก็ ด้วยตำแหน่งของเราเราอาจจะไม่ได้ถนัดจริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นกลางรับ ที่จะเล่นแทนพี่ตังแต่ในส่วนตัวเราเนี่ยเราถนัดกลางรุก ก็อาจจะยังไม่ได้ชินมากๆแรกๆครับแต่ก็ มันเหมือน เด็กใหม่ครับพอได้รับโอกาสก็อยากเล่นอยากโชว์ให้เห็นตอนนั้นก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรก็แบบทำให้เต็มที่เพื่อแบบถ้าเรา มีโอกาสแล้วเราทำไม่ดีเนี่ยแมตช์ต่อไปเราอาจจะไม่ได้เล่นแต่ถ้าแบบแมตช์นี้เราทำได้ดีเล่นได้ดีแล้วเราแบบโชว์ฟอร์มให้โค้ชมั่นใจให้โค้ชเห็นเนี่ย ถ้าเขามั่นใจเราเขาเห็นเราเล่นดีเล่นได้เนี่ยต่อไปเขาก็จะใช้เราเรื่อยๆครับก็คิดแค่นั้นครับตอนนั้นก็ต้องบอกก่อนมาเมืองทองแรกๆเนี่ยผม แทบเป็นคำถามของใครหลายๆคนในเมืองทองเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือใครก็ตามที่เล่นเชียร์ฟุตบอลเนี่ยเขาจะถามว่าเฮ้ยแบบเราเป็นใครวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามาเมืองทอง แบบเงียบๆครับไม่ได้มีการเปิดตัวไม่ได้มีการชูเสื้อหรืออะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็เป็นคำถามของใครหลายคนแต่เราก็พยายามแบบพิสูจน์ตัวเองในการลงเล่นในสนามว่าแบบ เฮ้ยแบบ เราอะคือคนนี้นะแต่เราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาให้เขาแบบไปค้นหาตัวเราเองว่าแบบเราเป็นใครอะไรเงี้ยครับก็พยายามที่จะแบบเหมือนแบบให้หลายๆคนรู้จักและด้วยแบบ เราก็ตั้งใจเล่นในหน้าที่ของเราด้วยมันออกมาดีก็ทำให้หลายๆคนณตอนนี้รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ การปฏิบัติตัวก็คืออย่าง ผมเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ ในมุมมองที่ว่ากับเพื่อนกับคนที่เราสนิทกับครอบครัวเนี่ยเราตอนที่เราไม่มีเราก็เป็นเหมือนเดิม ตอนที่เรามีเราก็เป็นเหมือนตอนที่เราไม่มี แต่กับคนอื่นที่เข้ามาหาเราที่เราไม่เคยได้รู้จักก่อนเรา ก็จะมี safe zone ของเรามีระยะหนึ่งที่แบบเอ้ยเรารู้จักกันแค่นี้นะแต่ถ้า เรารู้จักกันแค่นี้แล้ววันหนึ่งเขาอยากเข้ามาหาเราแล้วแบบว่า เริ่มคุ้นชินด้วยระยะเวลาที่เรารู้จักกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจจะทำให้เราสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ อาจจะเข้ามาเป็นเหมือนแบบคนเป็นเพื่อนในครอบครัวที่สนิทกันมากขึ้นนะครับใช่ครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่รู้จักผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบผมเป็นคนยังไงครับแล้วแบบเพราะว่าเรา ต่อให้วันนี้เรามีชื่อเสียงเราก็แบบไม่ได้ลืมเรายังเป็นเหมือนเดิมปฏิบัติกับเขาเหมือนเดิมความรู้สึกเราก็ยังเหมือนเดิมเหมือนณวันแรกที่เราแบบรู้จักเขาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก่อนลงสนามก็ตั้งแต่นั่งรถไปสนามก็จะฟังเพลงส่วนใหญ่จะฟังเพลงครับแล้วก็พอถึงสนามเนี่ยเราก็จะไปนวดนู่นนั่นเพื่อทำร่างกายพร้อมแล้วก็จะมาทำสมาธิสัก2 นาทีเลยครับแล้วก็คุยกับตัวเองตลอดครับก็คือมันจะมี3สิ่งที่ผมแบบจะท่องกับตัวเองตลอดเลยก็คืออย่างแรกก็คือวันนี้ต้องไม่เสียบอล ก็คือจะทำยังไงก็ได้ต้องไม่เสียบอลจะเลี้ยงจะส่งอะไรก็ห้ามเสียบอลอย่างที่2ก็คือออกบอลง่ายๆออกบอลง่ายๆก็คือเหมือนแบบถ้าเราได้บอลมาไม่บางทีมันไม่จำเป็นต้องเลี้ยงก็ได้ให้เพื่อนเล่นง่ายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เพื่อนแบบเล่นง่ายๆครับเวลาแบบเราได้บอลมาอย่างเงี้ยครับก็พยายามที่จะแบบจ่ายให้เพื่อนเล่นแล้วแบบว่าเพื่อนสามารถไปต่อได้เลยนะครับไม่ใช่ต้องแบบมาแต่งจังหวะอีกอะไรเงี้ยครับก็คิดง่ายๆก็คือแบบไม่เสียบอลออกบอลง่ายๆเล่นง่ายๆแค่นั้นนะครับเพราะว่าบางทีผมมองว่าฟุตบอลมันก็อาจจะต้องมีเลี้ยงบ้างครับแต่ด้วยส่วนตัวถ้าถามว่าให้ผมเลี้ยงก็มันก็ได้แหละแต่ผมเลือกที่จะแบบใช้บอลเดินทางมากกว่าเราด้วย บอลมันไปถึงประตูที่แล้วมีโอกาสได้เร็วกว่าแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราได้ save แรงตัวเองมากกว่านะครับจริงๆมีครับก็คือคุณพ่อให้พระมาเหมือนกันครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ห้อยมาตลอดแต่มันก็มีหลายๆครั้งที่เราไปซ้อมหรือว่าไปสถานที่ต่างๆเนี่ยแล้วเราลืมแล้วถอดไว้ แล้วแบบตอนนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใส่เลยครับแต่ก็ถามว่าถ้าที่ยึดเหนี่ยวใจก็น่าจะเป็นพ่อแม่มากกว่าครับเพราะว่าเราอยากให้เขาสบายเราเลยแบบ ยึดเหนี่ยวเขาเพื่อแบบเราจะได้ทำงานหนักเอาเงินเอาต่างๆมาให้เขาอะไรครับ ก็คุณพ่อให้ หลวงปู่เอี่ยมเป็นลายธงชาติข้าวหลามตัดอะครับเราก็ไม่รู้พุทธคุณว่าแบบอะไรบ้างแต่แบบสิ่งที่พ่อให้ก็น่าจะดีกับเราอะไรเงี้ยครับเรา ก็มีห้อยบ้างครับ มีบ้างครับก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดก็แบบมีบางทีก็ มีหลายๆคนแท็กมาให้อะไรครับแต่เรา ก็ยินก็แบบอยากขอบคุณแล้วก็ยินดีที่ได้รับคำชมครับแต่ก็แบบผมส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่โซเชียลไม่ค่อยอาจจะมีดูบ้างครับแต่ก็ไม่ได้ลึกแบบขนาดที่แบบต้องไปนั่งดูทุกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คนที่ชื่นชมก็อยากจะขอบคุณมากๆครับด้วยตอนนี้ เมืองทองเป็นพันธมิตรกับอุระวะใช่ไหมครับแล้วก็ทีมจากเจลีกก็ถ้ามีโอกาสจริงๆในส่วนตัวก็อยากไปครับก็อยากไปเพราะว่าตอนนี้ก็ อายุก็เริ่มเยอะแล้วครับ <laughs> ก็อยากไปแบบสักครั้งหนึ่งไปท้าทายว่าแบบไปลองดูได้ไม่ได้ก็เราก็ไม่รู้ว่าแบบตอนนั้นมันเราต้องไปเจอกับอะไรบ้างแล้วเราอาจจะ ผ่านไปได้ก็ได้หรือผ่านไม่ผ่านไปไม่ได้ก็ได้แต่แบบ อยากจะที่จะลองก่อนในอยากไปค้าแข้งต่างประเทศอยากลองดูว่าแบบความรู้สึกนั้นมันจะเป็นยังไงเหมือนแบบพี่ๆหลายคนในทีมชาติที่เคยไปเนี่ยครับแล้วก็อยากแต่ถ้าไม่ได้ไปจริงๆ ก็อยากจะประสบความสำเร็จที่เมืองไทยแบบอยากได้ทุกแชมป์อะไรครับ ก็มีคุยกันบ้างครับตอนที่ AFF เนี่ยแหละครับแล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศเนี่ยไป ให้ออกไปท้าทายดูครับเพราะว่า ต่างประเทศเนี่ยมันยังมีอีกหลายอย่างมันยังมีอะไรที่ท้าทายแล้วก็ด้วยลีกอาจจะมีคุณภาพมากกว่าที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยครับเขาก็แนะนำให้เราไปเพื่อแบบอย่างน้อยเนี่ยพัฒนาฝีเท้าตัวเองแล้วก็กลับมา รับใช้ชาติเนี่ยแล้วก็ทำให้ทีมชาติเนี่ยยกระดับไปมากยิ่งขึ้นเลย